หวัดดีเจ้า ป้าดาวจะพามากินสับปะรดเนาะ บักขนัดนะเจ้า <laughs> บักขนัด บักขนัด ป้าดาวจะกินกับข้าวนะเนี่ย ป้าดาวจะนั่งกินโต๊ะนี่เนาะ ใครอยากกินบักขนัดกับข้าวเจ้า ไปซื้อมาครึ่งหัวเนาะ โอ้ ล้ำ จิ้มพอละมั้ง กินบักขนัดกับข้าวอีกอะ กินสับปะรดกับข้าวเนาะ นี่เจ้าข้าวอยู่นี่ นี่เจ้าข้าวในถ้วยนี่ กินก็ข้าวสวยเนาะ อืม ออกส้มๆหวานหวานๆล้ำ มันจะว่าส้มนะมันออกแบบคล้ายรสออกส้มออก ก็บอกปะถูกเนาะ สับปะรดที่มันลำๆมันจะออกรสแบบนี้นะเจ้า ป้าดาวกินบ่อย กินอันสับปะรดกับข้าวนี่นะ แต่ป้าดาวบะลำได้ทายเนาะ หันกับอันจานอัน สับปะรดเนอะ ป้าดาวที่ข้านแปลงกล้องไง ถ้าแปลงก็ต้องเอาโต๊ะเอาตังมามายอง แล้วป้าดาวไปนั่งติดฝามันด้วยกันมันถึงจะหันป้าดาวด้วยนะนะ อันนี้ก็ใจเก้าอี้หนึ่งตัวเหรอ เอามาตั้งโทรศัพท์นี่นะ กำเดียวเวลาถ่ายเสร็จเรียบร้อยต้องมานั่งต้องมาเก็บเก้าอี้หำเอี่ยม อืมสับปะรดดีล้ำเนี่ย จานข้าวนี่จะหันเนาะ กินสับปะรดกับข้าว ถ้าไผบ่ชอบก็ผ่านไปนะเจ้า อากาศร้อนๆ <coughs> ลองซื้อมากินมาเจ้าสับปะรดกับข้าวอร่อยนะ มันเบื่อมันก่ายกับข้าวด้วยเนาะ คนสูงอายุเพิ่นถึงกินนะเจ้า สับปะรดกับข้าวพ่อง มะม่วงพ่อง เอ๊ะกะ แป้งน่ะเนี่ยคือหัวเนี่ย อร่อย ชอบกินตั้งที่หัวหัวมันเจ้าที่มันออกขาวๆหน่อยมันออกเปรี้ยวๆดีอร่อย หากินตั้งที่ตั้งหัวหัวมัน <laughs> ตั้งที่มันมีหนอมาเจ้า ตั้งปลายมันกันเนาะแต่มันมีที่มันมีหนอมันนั่นนะ กินกับข้าวอร่อยนะ ลำแต่ไหนเนี่ยป้าดาวอยากเอาข้าวมาหำหน่อยก่อนเนี่ย <laughs> กินข้าวอัน สับปะรดอร่อย เข้านะ อร่อย อร่อย อืมเดี๋ยวชิ้นนี่ใหญ่ขนาดเนาะ ไปตัดหลำจะได้มั้งเนี่ย อืม เต็มปากเลย โอ้กินได้กินว่ามาขนาดถึงจานจะจะหมดกันนี่ ก็ว่าอย่ามาตึกเอีย กินแต่กินว่า มาขนาดก็จะหมดจานนี่ เอาเข้าสองข้างเลย วันนี้แดดดีขนาดเนาะ ไปเสื้อทายอันถนนหนทางดีกันเนาะ ต้องไปค่ำๆเจ้ามันจะได้หันแสงไฟรถดิ กลางวันมันก็มีอย่างมีแต่ถนน อร่อยนะเจ้ากินคณะกับข้าว หมดตู้แล้วฮะ บ้านเฮาเนาะเยอะเนาะ มะม่วง สับปะรด ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า อิ่มแล้วเนาะ ข้าวหมดถ้วยละ เอาข้าวสองข้างก่อนนะ ซื้อมากินกันดูเจ้า บ้านเฮาผลไม้ที่เอากินกับข้าวก็มีเยอะเนาะ เมืองนอกนี่อะอย่างก็เป็นเงินเป็นทองทั้งนั้นนะเจ้า นี่เจ็ดแปดสิบกว่าบาทบ้านเฮาเนี่ยครึ่งหัวเนี่ย แต่ป้าดาวว่าถูกละหน้านี่นะ แต่ถ้าเป็นหน้าหนาวนี่โอ้จะแพงขนาดเลย หัวหนึ่งเกือบสองร้อยกว่าบาท พาครึ่ง มันจะถูกเป็นบางวันเนาะ บางวันก็ถูก บางวันก็แพง แต่มันเขาก็บอกหัววันไหนมันจะถูก อีกกะห้างมันจะอยู่หน้าบ้านเนี่ยเจ้า ห้างมันไกลที่ขับรถไปซื้อทุกครั้งนั่นแหละ สมัยก่อนนี่ ต่ำหน้าบ้านก็มีเจ้าห้างอ่ะ มันล่มไปหมดละ เศรษฐกิจบ่ดีเนาะ ก็อย่างบ้านเฮานั่นแหละ บ้านเฮาบ่ดีแล้วเมืองนอกมันจะดีได้จะได้เนาะ เศรษฐกิจเนาะ สิ้นเดือนสิ้นเงินเหมือนกันนั่นแหละ อร่อยเจ้า ยังยุดไว้อยู่เอี้ย เจ็ดกำเนี่ย งวดหน้านี่ออกเจ็ดแน่นอนเลย ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ป้ากันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ หวัดดีค่ะ อูไปเหล่าไปแล้วก็เข้าบ้านเข้าเมืองแล้ววะ <laughs> หรือว่าอยากจะฮืออูละ <laughs> ขอบคุณค่ะ หวัดดีค่ะ